เอาละครับ พบกับผม NaughtyReindeer ครับวันนี้กับเกม Bloody Roar 2 ครับ วันนี้จะมาเล่น gado ตามที่บอกไว้ที่คลิปที่แล้ว ก็มาเริ่มกันเลย ก็มาปรับมาเล่น กับปรับเสียงเป็นแบบคอนโซลเหมือนเดิมแล้ว โอ้ย มาแล้ว ก็ยังแหลกอยู่ ก็โอเคกว่าเมื่อกี้ครับ ต้องซ้ำด้วย โอ้แผงอัดหน้าเลย เตะอัด เตะ พ่อแม่ไม่สั่งสอน หันหลังให้หรือว่า เปิดช่องโหว่นะครับหันหลังให้ ถ้าเป็นภาคหลังๆมันหลบได้สบายแต่ภาคนี้นี่มันไม่ใช่ นี่โดนแล้วก็โดนเลย
Gado the lion, Buckaroo the mole.
บาคุยูบาคุยู ก็ยังสับสนอยู่แล้วว่าบาคุริวกับบาคุยู เรียกว่ายังไงดี เขาวิ่งเข้ามาหาครับ ไม่ได้ เราวิ่งอัดกำแพงเลย เดินสิครับ โอ้โหได้ perfect นี่แหละ ดีระดับนี้ ผมบอกไปยังไงครับว่าทำไม gado ตามันถึงบอดข้างหนึ่งคุณรู้ไหมครับ โดนเมียข่วนตาบอดทุกตอนนั้น พูดเล่นนะจริงไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกไว้มันเป็น gado หรือตาบอด แต่ถ้าเท่าที่สันนิษฐานนี่คือโดนเมียข่วนตาบอด ไม่โดนครับ เล็กเตะอัดกำแพงครับ เวิร์กสักสองที
You win. Gado the Lion.
ชิ น่านี่เป็นลูกบุญธรรมของ
Sheena the Leopard.
gado นะครับถ้าในเนื้อเรื่อง ที่เขาบอกไว้ เป็นลูกบุญธรรม gado รับมาเลี้ยง ดูจากทรงผมก็ได้ <laughs> เหมือนกันเป๊ะดูว่ารู้พ่อลูกกัน นี่ยาครับยา เตะพอเตะหน้าลูก หลับ ไม่ได้ครับอย่างนี้ต้อง โอ้ย หลับครับอย่างนี้ เอ้าเตะไม่โดนอีก ไม่เป็นไรครับเรามี ต้องตบขาหน่อย ปิดท้าย
You win. Gado the Lion. Alice the Rabbit.
เจอกับกระต่ายน้อยอย่างเราครับกระต่ายน้อย สังเกตแล้วภาคนี้นี่ ยังไม่ได้ทำมาหน้าอกนี่ยังเล็กอยู่เราไปดูภาคหลังๆครับโอ้โหใหญ่ขึ้นเยอะเลยไม่รู้ทำมาเท่าไหร่ มาเตะเรานะครับไม่ได้ ไม่โดนหลับก่อนขึ้นซ้ำอีกที
You win.
เวลาเล่นทีนี่กั้นหายใจครับลุ้นมันลุ้น
Gado the Lion. Busuzima the Chameleon.
โอ้ยบุชิชิมะ คาเมริออน คาเมริออน กิ้งก่านี่เอง อีกัวน่านี่แหละ อีกัวน่ามาสู้สิงโตโถ คิดผิดละน้อง สักทีครับ เตะไม่โดนแล้ว ไม่ได้ครับ แรงครับ ต้องหันหลังเขาหน่อย เราต้องดีหน่อย
You win. Gado the Lion, Yuriko the Half Beast.
กาโดเจอกับ แมวยูริโกะ ไม่กลัวครับ ยูริโกะก็ยูริโกะ ขอชาร์จหน่อยนะ ลุก ทาง จะงานยาวแล้ว โดนเตี้ยเตะไม่โดนครับ ไม่ได้แล้วครับ เหลือกลางลำนี่แหละครับ ต้องจับตบสักหน่อย หันหลังให้อย่างนี้
You win. Gado the Lion.
Final Stage แล้ว
The Lion.
ก็ ไม่รู้ว่าจะชนะเปล่าเล่น gado ถนัดอยู่2ตัว shenlong กับลองแค่นั้นเอง บางคนก็ว่าอ่าน shenlong แล้วบางคนก็ว่าอ่านเชนหลง อันนี้เรื่องจริง นี่นะครับโดนเป็นชุดครับ อะไรอย่างนี้ก็แพ้แล้วครับ ดูเลือดความแตกต่าง ไม่ได้ครับ แพ้จริงด้วย โอ้ยแพ้ตั้งแต่สุดท้ายอีกแล้ว ไม่ได้ครับเราไม่ยอมครับเราต้อง เอาให้ชนะครับเอาให้ชนะ
Gado the
Next Final Stage แล้ว
Gado the Lion.
จบคลิปอยู่แล้วมาแพ้ตอนท้ายน่าเกลียดมาก ขอจับหน่อย อ้าวมันจับคืนครับโอ้ โห หมัดหนัก ทำไงล่ะครับ เราเอาคืนครับไม่ได้ ไม่ตายก็บุญแล้วครับ อะไรครับสองรอบแล้ว โอ้ แซงครับแพ้สองรอบติดต่อกันนี่มันเป็นอะไรน่าเกลียดมาก
Gado the Lion, Gado the Lion.
อะไรครับ เอาจริง เดี๋ยว เล่นนาน
Get ready.
หนักกว่าตาแรกครับ อะไรครับตานี้ ไม่ได้แล้ว โอ้ ไม่ได้ต้องเล่นท่านี้ จับกด ต้องเล่นท่านี้แล้วปุ่มเดียวก็เอาชนะได้ความจริงแล้ว ปุ่มเดียวก็เอาชนะได้ความจริงแล้ว เราแพ้สามตาติดกันจะดูน่าเกลียด น่าเกลียดจริงๆ โอ้โห คลิปนี้ลำบากยากเข็นมากเขาไม่ได้เป็นรองกับ shenlong เลย ก็ ขอจบคลิป
Thank you for playing.
ขอจบคลิปแบบน่าเกลียดน่าเกลียดได้แล้ว ไว้ part หน้าก็เดี๋ยวดูกันว่าจะมาเล่นตัวอะไรแล้วกันนะครับ
Bloody, bloody roar 2.
โอเคครับผมครับ